ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ มือนี้นะคะคือเก่าคือเดิมนะคะได้ขออนุญาตคุณพ่อแล้วๆนะคะเป็นวันดีวันศีลวันพระเนอกมือนี้ขึ้นสิบห้าค่ำทุกๆครั้งก่อนหวยออกนะคะจะมาขอคุณพ่อวิเชียรราชรักษานะคะสำหรับหิ้งของคุณพ่อนะคะเคยให้มาแล้วหลายครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นงวดเก้าศูนย์เก้าไม่ว่าจะเป็นงวดสองหกหรือว่างวดอื่นๆหกแปดนะคะช่วงที่ท่านคุณที่ท่านได้เสียกะพากันถือกันนะคะก็เลยมาขอเพิงบุญบารมีของเพิ่นเนาะก่อนที่เพิ่นจะเสียชีวิตค่ะเพิ่นกะเป็นบุคคลที่ ทำบุญเยอะมากแล้วก็เป็นคนว่าง่ายๆก็คือเป็นคนมีบุญคนหนึ่งเนาะก็คืออ่าตามที่เคยเห็นเราตอนที่เรามีชีวิตเราก็เป็นคนชอบทำบุญนะคะทำบุญทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะ สวดมนต์ทุกเย็นนะคะทำ มีการเคยบวช ถวาย ในหลวงล่อเก่านำนะคะทุกคนแล้วก็ท่านก็มื้อนี้นะเวลานี้ท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะก็บ่มีหยังค่ะกะเหมือนเดิมนะคะคือเก่าคือเดิมมาขอโชคขอลาภนำอีพอเนาะกะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลยค่ะมื้อนี้ว่าอีพอเพิ่นสิให้เฮาตัวใดนะคะอ่า จะเป็นตัวใดนะคะ จุดไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะทุกคน นะคะ อ่าเบิ่งเด้อค่ะอุ้ยตัวแรกนะคะทุกคนอ่าบ่อยากบอกว่า ถ้าออกมา ตัวเก่า ก็คือมีลุ้นคือเก่าเนาะเพราะว่างวดที่แล้วที่จุดนะคะ ถามว่าได้ไหมก็ได้นะคะ คุณพ่อให้แปดตอนแรกแปดหกสามแต่พอสักพักหนึ่งนะคะก็จะเป็นเลขสามจะมองไม่เห็นนะคะก็จะเป็นเลื่อนๆอยู่นะคะแล้วก็เลยแอดก็เลยตีเป็นหก แปดหกศูนย์แปดหกสามแล้วก็แปดเก้าศูนย์นะคะแล้วก็ เล่นกลับเอาสองตัวก็ถือว่าเข้านะคะงวดนี้นะคะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะค่ะทุกคนนะคะก็คือมาขอทุกงวดนะคะมีอยู่สองสามงวดที่บ่ได้ขอนะคะเว้นมาสองสามงวดบ่ได้ขอแล้วก็มามือนี้นะคะได้มาขอคุณพ่อนะคะสิเป็นตัวใดนั่นนะคะทุกคนนะคะแอดก็บ่ได้ ว่า <laughs> สิให้ทุกคนงมง่ายนะคะทุกคนแต่ว่าเราเคยทำแบบนี้เราเคยถวายข้าวถวายน้ำถวายดอกไม้เหล้าเนาะทุกๆวันพระนะคะ การเป็นสิริมงคลก็ถือว่าได้ ทำหน้าที่ของลูกนะคะทุกคนนะคะคุณพ่อจะให้บ่อยมากนะคะแล้วก็เคยให้สามตัวตรงๆนะคะให้แอดได้ หลายครั้งหลายคราวแล้วก็มาบอกนำความฝันหรือว่านิมิตของหลานเพิ่นนะคะน้องเอื่อยนะคะเพิ่นก็บอกงวดที่แล้วหนึ่งแปดศูนย์ก็งวดนี้ก็น้องเอื่อยก็ยังบ่ทันได้ฝันเดี๋ยวก็ต้องไปติดตามต่อนะคะมาเบิ่งค่ะทุกคน อันนี้คือเลขหกนะคะ ตัวที่สองจะเป็นเลขแปดน่าจะชัดแล้วนะคะเลขแปดก็คือสิบ่คือเลขแปดของปกตินะคะธูปนี้จะเป็นธูปไอ้ไข่นะคะ อันนี้ได้จุดไว้นะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะกะ มาขอเพิ่งบารมีเพิ่นนะคะทุกคนบอกง่ายๆนะคะก็ได้บอกเพิ่นแล้วนะคะจุดธูปขออนุญาตเพิ่นแล้วนะคะเพราะว่าคุณพ่อจะเป็นคนที่ไม่ชอบออกโซเชียลแต่ณวันนี้ <laughs> ก็ต้องออกแล้วล่ะค่ะทุกคนเพราะว่าแอดก็ได้ตามเพิ่นมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะก็จังใดก็ จุดธูปบอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็คงสิโปรด เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะคุณพ่อ เพิ่นเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะคะสองสี่เก้าเจ็ดนะคะทุกคนแล้วก็เพิ่นสิ้น เมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวานะคะ เป็น เพิ่นสิริอายุครบกับหกสิบแปดปีนะคะ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะคุณพ่อเคยให้วันที่ท่านได้เสียนะคะก็คือหกแปดตามอายุของท่านเลยนะคะ วันที่ท่านเสียก็ถูกกันทั่วหน้านะคะแล้วพองวดต่อมาแล้วก็ได้กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเราก็ถือว่าคุณพ่อได้ช่วยเราเนาะ อันนี้คือเป็นหิ้งของคุณพ่อนะคะที่เราได้จัดแล้วก็บูชาคุณพ่อไว้ นำกระดูกบางส่วนนะคะได้มาทำการกราบไหว้บูชาสำหรับลูกหลานนะคะ เดี๋ยวสงกรานต์นี่คุณพ่อเพิ่นก็น่าสิให้นะคะเพราะว่าตอนที่เพิ่นมีชีวิตอยู่เพิ่นก็บ่ค่อย แทงเลขส่วนมากเพิ่นก็จะเป็น สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะเพิ่นก็จะซื้อไว้แค่งวดสองงวดเพิ่นเคยเกือบถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะทุกคนผิดแต้มเดียวนะคะทุกตัวถูกหมดแต่ว่าข้างหลังจากหกเป็นเก้าแค่นั้นเองค่ะทุกคนเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะสำหรับคุณพ่อตอนที่ท่านยังมีชีวิตก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตประมาณสองหรือสามเดือนท่านเคยเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะแต่ว่าท่านได้เสียชีวิตไปแล้วท่านก็ยังคงให้ลูกให้หลานอยู่นะคะก็ได้น้ำเหล้าทั้งสามตัวสองตัวแล้วก็หวยเบิ่น หวยวิ่งก็ได้นะคะของคุณพ่อถ้าไม่เข้านะคะก็จะเข้าหวยวิ่งนะคะทุกคนสวยมากเลยค่ะทุกคนงวดนี้นะคะชัดงวดที่แล้วไม่ชัดนะคะทุกคนจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเป็นเลขศูนย์สังเกตดูว่าคุณพ่อจะไม่ให้มองเห็นเลยตั้งแต่งวดเก้าศูนย์เก้าแล้วนะคะทุกคน ว่า ถ้าเป็นเลขศูนย์คุณพ่อจะทำให้อะไรก็ได้ที่มันไม่เป็นเลขศูนย์แต่ก็คือบางทีก็ธูปหักธูประเบิดไปเลยแบบนี้นะคะถ้าเป็นเลขศูนย์นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยค่ะว่างวดนี้ อาการของธูปจะเป็นอย่างไรนะคะน่าจะเห็นชัดแล้วนะคะทุกคนหกแปดหก หรือเอ่อขอโทษทีค่ะทุกคนหกแปดเก้านะคะอาจจะไม่มีหนังสือขึ้นนะคะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าอย่างหัวเอ่อแอดไม่ได้ตัดต่อเลยเป็นแบบลักษณะที่ ถ่ายยาวเลยนะคะทุกคน มือนี้นะคะ น่าจะได้แล้วนะคะหกแปด เก้านะคะเก้ายังอยู่หกยังอยู่ค่ะทุกคนงวดนี้นะคะของคุณพ่อนี้จะแม่นมากนะคะถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบหวยวิ่งนะคะไม่ต่างกันเลยนะคะทุกคนไม่ชอบถ้าใครที่ชอบหวยวิ่งนะคะไม่ชอบเล่นแบบว่าเหมือนกับว่ามันหลายตัวเนาะแต่สำหรับของแอดนะคะแอดไม่เล่นแบบนั้นนะคะแอดเล่นหกกลับนะคะไม่เคยเล่นหวยโต๊ดนะคะแอดจะเล่นหกกลับนะคะอย่าลืมนะคะ หกกับเก้าคือตัวคล้ายๆกันนะคะมองบางทีเป็นหกมองบางทีเป็นเก้านะคะทุกคนถ้าสมมุติว่าแทงหกแปดเก้าก็อย่าลืมหกแปดหกนะคะหรือ หก เก้าแปดเก้านะคะหรือไม่ก็สลับกันไปสลับกันมานะคะทุกคนของคุณพ่อของคุณพ่อนะคะขอโทษทีของคุณพ่อนะคะทุกๆงวดคุณพ่อจะให้หวยวิ่งไม่เคยพลาดนะคะสำหรับใครที่ อยากได้หวยรัฐบาลในวันที่สิบหกเมษายนเพื่อเป็นของขวัญวันสงกรานต์นะคะวันนี้นะคะแอดได้มาขอคุณพ่อเพื่อเป็นของขวัญ สำหรับ ในวันสงกรานต์นี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวดูกันพร้อมๆกันนะคะอีกครั้งนะคะสำหรับงวดนี้นะคะชัดๆตรงๆนะคะหกแปดเก้านะคะหรือหกแปดหกหรือเก้าแปดเก้านะคะ เก้าแปดเก้าก็ได้นะคะ สามกลับเอานะคะหกกลับเอาได้นะคะ คาดว่า งวดนี้กับงวดที่แล้วมาเหมือนกันนะคะงวดที่แล้วให้แปด หกศูนย์ นะคะแปดหกศูนย์นะคะแต่แอดไปตัดให้เป็นแปดเก้าศูนย์นะคะสำหรับใครจะมองเห็นเป็นตัวไหนนั้นแอดไม่สามารถที่จะบอกท่านได้นะคะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้ขอคุณพ่อแล้วนะคะเล่นแต่ พองาม ทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับการติดตามชมคลิปของช่องหวยแม่นในถิ่นเกิดวันนี้นะคะได้มีโอกาสมาไหว้คุณพ่อนะคะทุกคนนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับหิ้งของคุณพ่อที่เราใช้กราบสักการะบูชานะคะเป็นมิ่งขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกๆนะคะต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมช่องหวยแม่ในถิ่นเกิดนะคะวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะโชคดีมันหมานะคะ